สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาเนาะ ขอบคุณนะคะ สองเลิฟ น้องชัดใจ สวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะ มาแอบดูนกเขา เปิดข่าวก็ดัง เพลงในมหาลัยก็ดัง ขอบคุณเด้อ ขอบคุณมากเลยที่แวะมานะจ๊ะ จะได้หว่านผักเอาไว้ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า เพิ่งโปรยไปเมื่อวานนะคะ กินไประแวงไป ขอบคุณนะคะ 5 ล้านดวงใจนะคะ ยายเทพก็กระดุกกระดิกไม่ได้นะคะ กลัวเขาตกใจ แอบมองเขา ขอบคุณมากค่ะ สู้ๆ สนอง 16 ล้านดวงใจ ขอบคุณนะคะ สารพัดเสียงเลยนะคะ มาแอบมองเขาตัวเองก็กระดุกกระดิกไม่ได้กลัวเขาตกใจนะคะ สวัสดีค่ะยายน้องยุ สวัสดีนะคะโอ้ยมาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวก็ไล่ตีกัน เดี๋ยวก็ไล่จีบกัน เดี๋ยวก็ตีกัน เดี๋ยวก็จีบกัน เดี๋ยวก็ตามหากัน เนี่ยอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวก็ตามกัน เดี๋ยวก็กระโดดถีบกัน เนี่ยมองว่าเราทำอะไร เมื่อกี้ขึ้นมาลุมกัน โอ้ยหว่านผักไปไม่รู้จะรอดหรือเปล่า เพิ่งจะโปรยไปได้2 วัน ผ่านไปละ กำลัง เหมือนค่ะเหมือน ตกมัน แล้วแต่บางวันนะแล้วแต่เหตุ หนักบ้างเบาบ้าง วันก่อน เห็นเราไปใส่บาตรก็โอ้ย เหมือนเขาเรียกอะไร เหมือนได้โดน เห็นเรา มันเข้าตำรานะเห็นคนอื่นทำความดีทนดูได้ละ สาวเมืองสิงห์สวัสดีนะคะขอบคุณมากค่ะ มาจอบดูนกเขา อาการก็ ไม่ธรรมดา สาวเมืองสองสาวเมืองสิงห์เนาะ จะไปรถทีวีก็ไปไม่ได้แบบนี้ ตั้งกล้องก็ถือเอา จังหวะเจอน้อง นกมาไงก็เลย ตั้งเลยไปไหนก็ไม่ได้กระดุกกระดิกก็ไม่ได้กลัวนกตกกระจายเนาะค่ะ ทุกวันก็ไม่ได้หรอกมุมนี้เพราะว่าคลื่นรบกวนเยอะมากเลย มาแอบมองเขาหนูบนหลังคาสองตัวจีบกันอยู่ดูดีดูดีกันอยู่19 ล้านดวงใจขอบคุณนะคะ ในขณะที่รอ น้องเนกลับจากโรงเรียนนะคะก็อยู่ในครัวนี่แหละ อยู่ในครัวนี่แหละก็พอดีน้องนกเข้ามาก็เลยมาส่อง น้องคู่กันก็ทักทายชาวเมืองสิงห์เนาะค่ะ สระอีกับออ่างมันอยู่ใกล้กัน อุ้ย อีพ่ออีแม่ <laughs> โอ้โอ้โอ้ ประตูลั่น มัวแต่ส่องแอบมองนก ทุกวันจะอยู่แถวนี้ได้ไม่สะดวกเท่าไหร่ เพราะว่าเขารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ตรงไหนเนาะค่ะ เขาก็จะคอยสร้างเสียงให้มันคึกคักไง มันก็เลยต้องหลีกเลี่ยง ยิ่งน้องเนดูเหมือนจะเป็นที่จับตามองเนาะค่ะ ก็เลยคลื่นรบกวนก็เลยเยอะ เมื่อวานก็ทั้งทุบทั้งสะบัดอะไรก็ไม่รู้ ตุบตับตุบตับอยู่แถวนี้แหละ วันนี้ปลอดก็เลยออกมาส่องนกสักหน่อยเนาะค่ะ อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยายเทพก็จะถ่ายคลิป ก็คนตัดก็ตัดไม่ทันไง เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์งานรีดแกแน่น เพราะว่าวันนี้น้องๆเขาขึ้นฝึกวันแรกของการหยุดพัก คราวที่แล้วหยุดพักไป 2 หรือ 3 สัปดาห์นี่แหละ ทีนี้พอถึงวันจะขึ้นก็ขนกันมาบัดนี้ แกเลยเมื่อวานยืนรีดทั้งวัน ตื่นตั้งแต่ตี 3 ตื่นตั้งแต่ตี 3 แกก็เตรียมตัวมายืนรีดเนาะ จัก 7 โมงแกก็พัก 8 โมง กินกาแฟเสร็จแกก็รีดต่อ ทีนี้วันนี้ก็มีหลงมาอีก แกก็เลยยืนทั้งวันอีกวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จ นั่นแหละ ก็เลยไปยืนถ่ายเอาแกรีดนั่นแหละ พูดก็ไม่ได้ รีดให้มองรีดอย่างเดียว เพราะว่ามันไม่สะดวก <laughs> ไม่สะดวกก็เลยไม่พูดเนาะ เหมือนไลฟ์เงียบเลย เสียงเพลงก็มีนะเนี่ย ในมหาลัย มีทั้งเสียงเขาตัดเหล็ก ทั้งเสียงอะไรอะ เสียงเพลง ดีนะเนี่ย กระทิงวันนี้ เมื่อวานคำรามเยอะไปหน่อย วันนี้หมดแรงมั้ง วันนี้หมดแรงมั้ง ดูหงอยๆ <laughs> เมื่อวานใช้พลังงานเยอะไปหน่อย ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เอาสัก 10 นาทีก็พอเนาะ ไปแอบดูนก นกเขาพากันหันมามองก่อนที่จะไป หันมามองเสร็จ นู่นไปอยู่บนหลังคาแล้วก็มองลงมา นอนคู่กันแล้วก็มองลงมา จอบมองเราคือกันเนาะ เราก็จอบมองเขา เขาก็จอบมองเรา ก่อนจะบินก็มีการชำเลืองมามองเราอีก ดูข่าว ดูข่าว ไม่ดูก็กลัวตกข่าวเนาะ ก็ไม่ดูก็ไม่ได้ อยากรู้เหตุการณ์บ้านเมือง ช่วงเย็นๆก็จะมีลม ยายเนก็ไม่ยอมนั่งรถนะ บอกให้นั่ง เหมือนวันนี้เขาฉีดวัคซีนนะคะ ที่โรงเรียน วัคซีนอะไรนะ ป้องกันไข้หวัดใหญ่ ของโรงพยาบาลบางไผ่ แต่ถ้าหากเราไปฉีดเองมันจะหลายบาทไง แต่ฉีดที่โรงเรียนนะมัน 370 ก็เลยตอนแรกอะนางจะไม่เอา บอกแพงว่าซั่น คุยกับแม่เขา แม่เขาบอกโอ้ย ตอนนั้นพาไปฉีดศิริราช ทั้งค่ารถทั้งอะไร ค่าเดินทาง หมดไปเกือบพัน ฉีดไปเถอะ แม่บอก นางก็เลยเปลี่ยนใจบัดนี้ ตอนแรกบอกว่าไม่เอามันแพงบัดนะ แม่ก็เลยบอกว่า ถ้าเกิดมันเป็นขึ้นมาแล้วมันยุ่งมันเสียเยอะกว่านี้ แม่บอกงี้ ก็เลยกลับไปบอกครูใหม่ เปลี่ยนใจบัดนี้ ก็เลยได้ฉีดวันนี้เนาะ วันที่ 4 สค ค่ะ 5 ล้านดวงใจกับ5 เลิฟ ขอบคุณนะคะ เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ 10 นาทีแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะ น้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจ ลมดีดี เสียงทีวีตาเทพก็ไม่ลดนะ แกรีดอยู่ข้างหน้า ทีวีเปิดฟังเอาไม่ได้ดู ถ้าตัวไหนที่มันเป็นข่าวไอ้นี่หน่อยก็ค่อยเดินมาดูนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ น้องจัดใจ น้องยุ สาวเมืองสิงห์นะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ทุกๆคนที่แวะเข้ามานะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ที่ให้มาเสมอเลยเนาะ โชคดีมีสุขทุกคนนะคะ เฮงๆปังๆนะคะ บ๊ายบายเด้อ เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ